갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가
Hi Hi ทุกคน
สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะคณานะคะ
เกมเอง
วันนี้นะคะเราก็อยู่ในรายการห้าชามอยากจะบอกว่ากลับมาแล้วนะคะทุกคน
กลับมาอีกแล้ว กลับมาเจอกันในรอบแบบ
แบบหลายเดือนมาก
รอบหนึ่งปี อ่าวันนี้เรามาทำอะไรกันคะนะ
จะพาทุกคนอะมาเป็นเด็กกองถ่าย
ที่ไหนอะไรยังไง
ที่บางแสนทุกคนคืออยากจะบอกว่าภารกิจวันนี้เราก็คือจะต้องมาช่วยยังไงถ่ายทำ เอ็ม วี
เราจะมาแอบเป็นเด็กกองถ่าย
เอ อ
เบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี ตัวหนึ่ง
จากการแต่งตัวของเราเนี้ยดูก็รู้เลย
แน่นอนเพราะว่าเรามาเป็นนางเอกพระเอก เอ็มวี
อ่าจะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไป survey สถานที่ที่เราจะมาถ่ายในวันนี้ก่อนนะ
ใช่ซึ่งเป็น location แรกในการถ่าย เอ็ม วี นั่นเอง
อ่าร้านนี้สวยมากทุกคน เดี๋ยวพาไปดู
เออ ชื่อว่าร้านปูน โอเค เดี๋ยวเราจะไปพาทัวร์รอบๆกองในวันนี้นั่นเอง
ใช่ไหมล่ะ
ไปดูกัน
아침이 다 지나가고 오후가 다 돼가는데 낡은 서랍을 쳐다봐 수북이 쌓아둔 이야기들 무심코 하나
ไปทุกคน
ตอนนี้หน้าที่หลักๆเราก็เป็นคนดูแลศิลปิน แต่เราจะยังไม่บอกหรอกว่าเป็นใคร
ไป เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะต้องตรวจ swab test กันก่อนนะคะทุกคน เราจะสอน อย่าเลยร้องแต่
แย่เลย ทำไมอ่ะ หมดแล้วนะจ๊ะ เสียวมาก อ๋อ
ชนยัง
อ๋อ อ๋อ
ชนยัง
อ๋อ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  โอ้ my god น้ำตาเกือบไหลดูดิ วันนี้ก่อนที่เราจะเข้ากองถ่ายเราก็มาทำการแอบ ตรวจสวอปกันนิดนึง
얘기 어색한 이야기가 오고 갔던 사람 얘기 지나간 시간 속에 홀로 나만 변했나 봐요. 그때는 아무것도 아니었던 추억 얘기 얼마 전 새삼스레 지난 속마음 얘기도 이제 나 슬쩍 답장 한번 해볼게요.
ฉันเดินหลงทางไปที่แห่งหนึ่ง แล้วเจอบางสิ่งที่คล้ายตะเกียงวิเศษ เลยเอามือไปสัมผัสมัน แล้ว มีคนหนึ่งที่ตัวสูงใหญ่ เมื่อบอกให้ฉันขอพรอะไรก็ได้ เลยขอลืมคนที่ฟังใจ เขาทำให้ฉันน่าใจ เพราะเธอเลือนไปแล้วมันจึงไม่มีทางที่กลับมาแก้ไขได้ไหมโอ้ จึงคิดถึงสิ่งดีๆที่มีให้กันเลยไม่กล้าตอบว่าแน่ใจ
ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังตามแนทมาถ่าย เอ็ม วี ที่ location ที่สองกันที่ริมชายหาดจะบอกว่าตอนนี้บรรยากาศดีมากไม่มีแดดเลยฟ้าค่อนข้างครึ้มแต่ไม่ถึงกับฝนตกเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันดีกว่าว่า เอ็ม วี จะออกเป็นยังไงบ้างแนทวันนี้เป็นไงบ้าง มาถ่าย เอ็ม วี ตอนนี้เป็น location ที่สองแล้วดีไหม คิดว่ารอดไหม
สบายมาก
โอเค
พี่ดูพี่ ให้กันเลยไม่กล้าตอบว่าแน่ใจเพราะกลัวว่ามันจะเป็นแค่เพียงโอกาสสุดท้ายที่จะได้คิดถึงเธอ หากว่าพรที่ขอนั้นมันเป็นจริงความทรงจำดีๆยังอยู่ใช่ไหมและรอยยิ้มที่สวยที่สุด จะหายไปหรือเปล่า หากว่าพรที่ขอนั้นมันเป็นจริงจะไม่ลืมเสียงเธอบอกรักกับฉันใช่ไหม
มา รู้สึกยังไงบ้างกับการถ่าย ก็รู้สึก
อืม
ง่วงนอนมาก
ดูหน้า ไม่มีพิรุธเลย
คิดว่า เอ็ม วี จะออกมาเป็นยังไงคะ
ปังแน่นอน
ใช่ คือทุกคนแบบว่าเต็มที่มาก
แล้ว ต่อจากนี้จะทำอย่างไร ยังอยากจะลบเรื่องราวที่มีให้กัน หรือขอจำเธอตลอดไป
เอาล่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับน้องแนทธนา ซึ่งเป็นเจ้าของผลงานเพลงที่เรามาเบื้องหลัง เอ็ม วี วันนี้นี่เอง
เดี๋ยววันนี้เราจะถามแนทว่าแนทรู้สึกยังไงบ้างกับการถ่าย เอ็ม วี วันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับพี่ ครั้งแรกถ่ายครั้งแรก
เอ็ม วี ครั้งแรกในชีวิต
ใช่ครับ เหนื่อย
เพราะว่าเราต้องตื่นตั้งแต่กี่โมง
ตีสาม
ไม่ได้นอน
เพื่อมาถ่ายแบบ เอ็ม วี นี้โดยเฉพาะนะ
อ่า แล้วเดี๋ยวให้น้องแนทฝากผลงาน
ไปติดตามได้ที่เพจณัฐนาครับ
ใช่ครับ
search ใน YouTube แล้วก็
อ่า
ติดตามค่ายด้วย
ค่าย
มอนต้ามิซามิวสิกครับผม
โอเคจัดไป ติดตาม เอ็ม วี Official ตัวใหม่ล่าสุดได้เร็วๆ ที่ Facebook แนทธนา แล้วก็ YouTube ค่าย Monster Mixa เร็วๆนี้แน่นอน
ไป
ครับ
ไม่รู้ต้องเลือกอย่างไร เพราะเธอเลือกไป แล้วมันจะไม่มีทางที่กลับมาแก้ไขได้ไหม โอ้ จึงคิดถึงสิ่งดีๆที่มีให้
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เกมก็จะพาทุกคนมาดู location บนดาดฟ้าของการถ่าย เอ็ม วี ในวันนี้นะครับ จะบอกว่าเป็นฉากที่แบบ เป็นฉากที่สำคัญของวันนี้เลย เพราะว่าต้องใช้ซีนอารมณ์หนักมากทั้งตัวพระเอก เอ็ม วี นางเอก เอ็ม วี แล้วก็ นางเอก เอ็ม วี สองคนเลยร้องไห้หนักมาก ตามมาดูกันดีกว่า จะบอกว่าสถานที่ดีมากเป็นดาดฟ้าแล้วแบบเห็นท้องฟ้าเห็นตึกแบบสวย
หากว่าพรที่ขอนั้นมันเป็นจริง ความทรงจำดีๆยังอยู่ใช่ไหม และรอยยิ้มที่สวยที่สุด จะหายไปหรือเปล่า หากว่าพรที่ขอนั้นมันเป็นจริง จะไม่ลืมเสียงเธอบอกรักกับฉันใช่ไหม ความรักที่เคยมีให้กัน ความทรงจำดีๆเหล่านั้น ยังคงจำทุกช่วง
เอาละค่ะทุกคนวันนี้เราก็ถ่ายทำสำเร็จแล้วนะคะพาไป่ดูเบื้องหลังเต็มไปด้วยอุปสรรคนะคะไม่ว่าจะเป็น
ใช มากมายฝนตก
เอ่อฝนตกทุกคนอยากจะบอกว่าพอเราพาทุกคนมาดูเบื้องหลังจริงๆแล้วอะคือทุกคนทำงานกันเต็มที่มาก
ใช่แบบว่านักแสดงอะไรเงี้ยก็คือมีสปิริตรวมถึงกระทั่งแบบทีมงาน
ใช่ ตากล้องใดๆก็คือแบบฝนต่กก็คือลงไปถ่ายที่ทะเลกันแบบว่าไม่กลัวฟ้ากลัวฝนเลย
ใช ไม่แผ่วเลย
เออ
<laughs>
ใน อี พี ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูกองถ่ายเหมือนกันนะคะทุกคน
แต่ว่าจะเป็นกองถ่ายอะไรก็ต้องติดตามกัน
อ่า อยากจะบอกว่า เอ็ม วี แล้วก็เนื้อหา เอ็ม วี อ่ะมันน่าสนใจมากทุกคนแต่ละสถานที่อ่ะก็สวยไม่แพ้กันเลยนะเราแบบเรารู้สึกว่าเราประทับใจกับ location ที่เขาพามาถ่ายมากอะค่ะทุกคนเนี่ยทุกคนรอติดตามทั้งหาทำของเรานะคะแล้วก็ เอ็ม วี ตะเกียงวิเศษของธนาด้วยนะคะ ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
โอเค แล้วก่อนจะลาไปวันนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Fanatic Online แล้วก็ฝากเราสองคนในรายการหาทำด้วยนะจ๊ะ
ฮาทูม
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะเจอกันใหม่อีพี
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
หน้านะคะ บ๊ายบาย
หากว่าพรที่ขอนั้นมันเป็นจริง ความทรงจำดีๆยังอยู่ใช่ไหม และรอยยิ้มที่สวยที่สุด จะหายไปหรือเปล่า หากว่าพรที่ขอนั้นมันเป็นจริง จะไม่ลืมเสียงเธอบอกรักกับฉันใช่ไหม